สวัสดีครับมื้อนี้พามา ถ่ายทำ เอ่อทุ่งนา ทีมงานวิถีอีสานครับของเต็นท์วิถีอีสานครับ เพิ่นโทรไปบอกผมมาถ่ายให้ครับจ้างมาถ่ายทำให้ครับเอาโดรนมาบินถ่ายทำภาพสูงให้เพิ่น ครับผมก็เลยได้มาครับ <laughs> บ่มีเงินใส่ครับเพิ่นจ้างมาก็เลยได้มาครับ ขี่มอไซค์มาครับ นี่เขตสารคามนะครับนี่น้ำท่วมครับ ทางเขา ศูนย์รวมวิถีอีสานครับช่องวิถีอีสาน น้ำท่วม <laughs> บ้านดอนดูครับ ตำบลเขว่าครับเขตจังหวัดมหาสารคามครับ ครับแถวๆนี้ เราเบิ่งหม่องศูนย์รวมวิถีอีสานน้ำสิท่วมซ้ำใดครับ <coughs> จ้างมาหลายแต่จ้างผมมาถ่ายให้ จ้าง ห้าร้อยละ โทรครับโทรบอกผมมา เพิ่นว่าสาเหตุที่น้ำท่วมเพราะว่ามันท่วม คือ ในเมืองมหาสารคามมันท่วมนะครับคือมันไหลมาจากทาง แม่น้ำชีที่ใดว่าแม่น้ำชีมหาสารคามมันล้นนะครับ นี่ก็ย่างเตะน้ำนี่ครับผมเอารถจอดไว้ทั้ง ที่รถพากลับไปว่าได้เพราะมีน้ำ น้ำประมาณเพียงครับ มันจะท่วมต้นเขาแล้ว <coughs> แท็กซี่รอดหรือบ่รอดครับต้นเขาก็ได้ เขาออกห่วงแล้วซ้ำ <coughs> เพราะว่าน้ำทางแถวนี้มัน ผ่านมาตามอำเภอของชัยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับ มันก็ไหลผ่านมาทางนี้อยู่ ท่วมจังไดสาเหตุที่มันท่วมจังไดครับนี่
ผมไม่ได้ น้ำซี่หล่นแล้ว
น้ำซี่ล้นนะ นี่เมืองสาขามเนาะ <coughs> เลี่ยด้วยครับนี่เลี่ย พูดนะครับอัน ที่เต้นวิถีอีสานเราไปญี่ปุ่นแล้วครับเออ ขี่เลี่ยญี่ปุ่น ต้องใส่เลี่ย เออพายไปวะ ตอนแรกว่าสิว่ามาแล้วครับ ว่าน้ำมันท่วม เก็บเพียงหัวเข่าแต่ว่าบ่ถึงหัวเข่า
สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผมครับมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายเนาะครับเนาะที่ทางช่องนายอันมาเยี่ยมมายามนะครับผมครับก็ขอบคุณนายอันที่มาเยี่ยมกันเนาะอันเนาะ
ครับ
ว่าไงว่าพี่น้องครับเห็นกันย่ำยากกันสิล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นฮู้ข่าวว่าวิถีอีสานน้ำท่วมพี่น้องครับเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอันหลายๆพี่น้องครับที่มาเยี่ยมมายามไอ้ทรายเนาะอันเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็จะได้ให้เพิ่นได้ถ่ายภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมเนาะอันเนาะ
ครับ
อย่างที่ตามมาเรื่องกัน
ครับผมครับ โอ้ บ่ล่มบ่พี่
หมดร่ม
นั่นเนาะผมยันล่มไหม
อ๋อท้ายไปครับเลย
ตายแล้ว
<laughs> บอกง่ายพี่น้องครับครับมื้อนี้พาอันนี้ถามนะครับนายอันเขาเคยขึ้นเรือจากเทือแล้ว
อะไรครับ
ครั้งแรกในชีวิตบ่นี่
มันก็เคยครับ
<laughs> ไปนั่งลงเลยนั่งลงขันเลยนั่งลงกลางๆ
กลางๆเลยวะ
ครับผมนั่งกลางๆครับนั่งเรือเขานั่งอันนั้นบ่ได้เด้นั่งลงนั่งให้เจ็บ
นี่ปะ
อ่ะพี่น้องครับครับวันนี้หลังจากไทยดูแล้วพาในอันอ่าลงเรือพี่น้องครับครั้งแรกในชีวิต <laughs> อันนั้น <laughs> ถามนะครับใบน้ำเป็นยังไงอันวะ
อืม
<laughs> บ่มีความบาดกลัวจะแก้ยางแล้วครับเนาะ
โอ้ยบอกว่าจะพามาลงน้ำแล้ว
<laughs> พระหันว่ายอมแล้วพี่น้องครับผม มาวันนี้อีสานน้ำไหนเนี่ย
บอกว่าจะพามาลงน้ำบอกว่า
<laughs> ไปเลาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตก่อนพี่น้องเลย เนี่ยเดี๋ยวหลับอ่ะ ผมเงินเอาไป
ทางคุณบ่ลึกกันบ่
ฮะ
ทางคุณลึก
โอ้ยกระซ้ำนี่ละ
เจ้
กระซ้ำนี่ละมันอ่ะบ่อยากเหยียบน้ำเนาะ กระทางนี่แต่ก็เห็นนี่บ่แต่ทางนี่ดิ
มันย่างแปวบ่ได้วะพี่
บ่เปียก มันบ่เท่มันบ่ได้บรรยากาศแม่ เป็นอย่างไปอย่าง แล้วเรียกว่าขี่ลงเรือน้อยลอยบนนะตัวเนาะ น้องมินนั่นหันหน้าไปทางพุ่นเลยล่ะตัวเออ เดี๋ยวมันจะเข้ากล้องไอ้ไอ้อันดิ
ได้มาใส่ครับเรียน
ซื้อเอาคือกันนะแฟนคลับมันซื้อให้ตัว
โอเค
สนับสนุนให้ครับเรือลำเดียวมันเจ๊หกเจ็ดเจ็ดพันบวก
โอเค
ครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊หมวยครับผมครับเมื่อนี้ที่เพิ่นสนับสนุนเฮา
อืม
นะครับอันมีความไม่รู้ความรู้สึกแบบไปไหนได้ขี่เรื่องสิชื่อว่าชื่อว่าบรรยากาศดีป่ะ
ดีอยู่เลย
<laughs> ถ่ายเบิ่งแน่พุ่นที่วิถีอีสานเฮาพุ่น ท่วมคักแน่ แต่เก่าตอนอ่านมานี่นั่งแข่งกันกินเนาะอ่านเนาะแต่เนาะบ่เคยว่าสิท่วมเนาะอ่านเนาะ
แม่น แม่นครับ
ปกติก็เป็นลูกแม่น้ำอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับอ่านนั้นว่า
อืม
ลูกอ่าแค่แค่ลำเปล่าเนาะครับเนาะน้ำลำเปล่า
อันนี้น้ำคาดว่าเท่าใดเนี่ย
อ่าคมเลิกอยู่
มันสูง สูงซ้ำเพียงเพียงเพียงแอวบ่
เนี่ย
เออ
มันจะเพียงแอวไหนเนี่ย
<laughs>
มันจะเพียงของเข้าอันตัวเนาะ
เจ้โอ้
นี่คือที่ทำการเฮาพี่น้องครับผมเอ่อสำหรับในระยะเวลาช่วงที่เอ่อน้ำท่วมกับสภาพก็จะเป็นจังซี่เนาะอันเนาะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบเกือบสามสิบปีพี่น้องครับที่อ่ามีน้ำท่วมขึ้นมาจังซี่นะครับผมครับเพราะว่าปกติก็วิถีอีสานเฮาก็อยู่สูงเติบอยู่จากแม่น้ำห่างกันเกือบกิโลแต่ว่าตอนนี้ก็ยังล้นนะครับผมครับล้นตะฟังล้นห่วยออกมาท่วมแต่ว่าก็โชคดีที่ท่วมแค่ตรงไฮ่ตรงนานะครับผมครับถ้าเกิดว่าท่วมบ้านเนี่ยโอ้ขึ้นหนักเลยลำบากกันได้อ่านคำคนเอ่อเพิ่นบ่มีบ้านอยู่บ่ล่ะ
แม่นครับ
ไปอยู่ไสก็ไปอยู่คือคือเฮือนเฮาได้พี่น้องครับผมครับ
ครับนี่แหละครับศูนย์รวมวิถีอีสานครับบ้านดอนดู <laughs> เขตจังหวัดมหาสารคามครับ <laughs> น้ำท่วมแล้วหมดสภาพไทยทุ่งนาครับบัดนี้
ตอนนี้น้ำท่วมแล้ว แต่ว่าก็รอทงเรือท้ายเขา
เออ
อันนี้เห็นแต่ปลายเขาเนี่ยเห็นบ่เนี่ยปลายเขาเนี่ย
เนี่ยนะ
น้ำอยู่แถวนี้เนี่ยประมาณถ่วมหัวยืนมือได้เนี่ย
แม่นเนาะ
อ๋อกระเบื้องแต่ปลายเขาเลยนี่
โอ้
เขาสูงส่ำใดท่านน่ะแต่ว่ามันยังน้ำมันลดนี่เป็นว่ามันดูดมันมันเริ่มลดแน่เลยนี่
ครับ
เห็นปลายเขาแน่แล้วเพราะว่าแว่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อืมจริงน้ำท่วมสาเหตุคือ
เอ่อท่วมมาจากเมืองสารคามครับผมครับน้ำ
อืม
ที่ท่วมเมืองสารคามก็คือไหลสุดท้ายมากก็คือหม่องพื้นที่หม่องเฮานี่เป็นเป็นปลายน้ำนะครับผมครับ
อืม
ก็เลยไหลลงมาโฮมอยู่เฮานี่บัดนี้
แม่น้ำชีก็ล้นเนาะ
น้ำชีก็ล้นครับแต่ว่าโชคดีแน่ที่ว่าบ่ขาดมาทางเฮานะครับผมครับขาดทางคลองชัยกาฬสินธุ์
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ย้ายบ้านก็ซั่นแล้วโอ้ยเรียบร้อยคือกัน
อืม
อันนี้คือบ่ได้เกี่ยวกับน้ำชีเด้อครับนี่อันนี้คือน้ำมาจากเมืองอ่าสารคามอย่างเดียว
อืม
มันสิฮอดเมื่อใดแม่น
อือฮึ
ครับผมครับไปได้ครับอันมีความรู้สึกจังไดมื้อนี้ได้ขี่เรือเล่นจังซี่
อืมดีเหรอครับผม <chuckles>
สุดยอดดีเนาะมินอันเนาะอ่านเนาะ
ครับ
ปกติก็ขี่เรือประจำอยู่บ่ครับพายเรือเป็นบ่
อืมมันก็เคยพายอยู่แต่ว่าบ่พายบ่ค่อยเป็นดอก
อืม
ส่วนมาก
พายบ่ค่อยเป็นหรือพายบ่เป็น
พายบ่เป็นหรอกครับ
อืม
มันพาย
<laughs> คำว่าบ่ค่อยเป็นนี่เป็นอยู่เด้แต่ว่าหำบ่ค่อยเก่ง
อืม
แต่คำ <laughs> คำก็ซั่นล่ะสิให้พายสิได้ว่า <laughs> อ่าพี่น้องครับผมครับตอนนี้เขารอไปสักนานเนาะเพราะว่าทีมงานพ่อๆเขาตอนนี้ก็เดินทางไปก่อนแล้วนะพี่น้องครับครับ บึดจำบึดเอาบึดจำบึด
อ๋อหมดแล้ว โอ้ยแถวทางคุณ
เห็น เห็น ลำโพนอยู่ อันนี้คือพระนายอ่านเลาะเล่นซื้อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เล่นน้ำจักเทื่อช่วงนี้เนาะอ่านเนาะ อ่าบัดนี้เขื่อนอันลำปาวเพิ่นปล่อยน้ำบ่คุมื้อนี่
ถ้าเราสิปล่อยอยู่แหล้วครับผม
ปล่อยบ่ อืม
แต่ว่ามันสิตันๆไว้นำอยู่แหละ
อืม
ย้านน้ำท่วม
ครับผม สำหรับในอันนี่ก็ถ่ายคลิปคอนเทนต์เป็นการหากินมันบ่เป็นหลัก
ครับผมครับ
เฮ็ดแนวกินเป็นหลักเนาะไปนำตลาดตะลี่ก็ไปถ่ายบ่
ครับไปคือกันนะ
ไปอยู่เนาะ
ครับผม
อืมมีหลากหลายสไตล์ แต่ว่ามื้อนี้ไปต้องการครับพิเศษกว่าทุกคลิปเนาะอันเนาะ
ครับ
เพราะว่าพามาลุยเลย
อืม
พามาลุยมาล่า
ครับ
<laughs> เป็นไงครับรู้สึกม่วนบ่ครับมักมาสไตล์นี่มักบ่คิดว่า ว่าพี่น้องฟังแท้ทั้งช่องในอ่านเฮา
มักแต่ว่าย้านน้ำเหมือนกัน
<laughs> เขาพาลงน้ำหรือบ่สู่
แม่นบ่ค่อยอยากลงน้ำปานใด
เขาไปขุดหนูขุดในนี่สู่บ่
โอ้ยบ่มันหรอกครับแดดร้อน
<laughs> ใครแต่ซื้อมานั่งกินโลดเนาะ มันจะง่าย
อืมแน่นอนเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เรือกับไปที่ผู้เดียวละ มันก็จะพายยากแน่เรืออย่างบ่คือเรือใหม่ อืมคงเข่ง มันก็ไปเจิดไปหน้าเจิดหน้าเจิดหลังคือกัน บริเวณแถวนี้ท่วมเป็นเดือนแล้วครับผม เขาก็ขึ้นว่าคาดชิบ่ได้แล้วล่ะเปื่อยถิ่มหมดแล้ว
อ๋อ ท่วมเป็นเดือนแล้ว
แม่น
อืม
เป็นเดือนแล้ว วันนี้เคยหาหนูน้ำท่วมบ่
บ่
อยู่บ้านน้ำบ่ท่วมเทื่อบ่
บ่เดะล่ะ
อืมใช่อยู่ครับโชคดีแล้วล่ะเอากับพัฒนาน้ำท่วมกาฬสินธุ์มันก็อยู่คนละโซนเนาะ
ครับ
อ่านอยู่ย่านตลาดแต่ว่าท่วมท่วมทั้งคลองชัย
อืม
แบตใส่ได้ทุนมาแบตเอา
เดี๋ยว
เหลือเหลือจักเปอร์เซ็นต์เหรอ
เหลือหลายกัน
เอาไม้ในย่างเมืองที่นี่ ไม้เดี๋ยวลองลองลองแทงลงไปเบิ่งเนี่ย
น้ำอยู่นี่ประมาณสองเมตรเพิ่นว่าครับ
ครับผม
<laughs> ครับ
แต่ว่าว่ายน้ำเก่งอยู่เนาะอ่านเนาะ
<laughs> ว่ายอยู่แต่ว่าก็บ่ปานใด สองเมตรแต่ว่าสูงอยู่แหล้วครับ
อืม
คักอยู่ดอก
ครับก็เห็นว่าละยอดกล้วยอ่ะใบกล้วย
โอ้ยบ่ได้เคยพ้อ
ไป
บ้านผมก็บ่ได้คักปานนี้
บ่เคยถ่วงสิเห็นบ่
อือ แต่ผมอยู่ทุ่งอะเดะก็บ่ท่วมเบิดจักเที่ย มาเจอเห็นแต่สารคามนี่ท่วมคักอะครับ
อืมปีนี้แหละครับผมครับประวัติการเลยสำหรับสารคามก็เลย
อืม แถวป่าเขาไปหมดเด้อครับแถวๆนี้มันท่วมป่าเขา
อืม โอ้ไปทางไหนตัวนี้
เดี๋ยวด้านหลังเบิ่งมันหาปลา
ครับผม ว่าไงว่าอ่าอ่าพันอ่าอันนี้ถนัดเลยเนาะครับเนาะเรื่องการหาปลาแม่นบ่ครับ
มันก็บ่หาปานใดดอก <laughs> ว่าก็เบิ่งได้อยู่
<laughs> เบิ่งได้อยู่หาได้บ่นี่อันเว้าอยู่นี่
บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ มีแต่สาย
ต้อง
เฮ็ดรีวิวอาหารอย่างเดียว
โอ้เอาเป็นสายสายกิน
ครับ
<laughs> ใหญ่หาใหญ่ล่าตัวเนาะมันเมื่อย <laughs> พี่น้อง บ้านอ่านมาเห็นจังซี่แล้วโอ้ยเพิ่นว่า หาแน่หาแน่ผู้นั้นไปเบิ่งกล้องเพิ่นเบิ่งรูปเพิ่นเพิ่นเอาปลาห้องทางนั้นมันเพื่อนนี่พุ่นน่ะ อ๋อพี่น้องครับผมครับทางนี้กาเพิ่นเพิ่งเดินทางมาก่อนเนาะอ่านเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮา เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องครับ ทีมงานเฮากา เดินทางมาก่อนเพราะว่าหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเฮากับพากันเอ่อ ทายโดดพี่น้องครับไปพี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับมาทางนี้เพิ่นกับพากันจมแล้วพี่น้องครับทางนี้ก็ได้โอ้คักแน่หลาย
หลายครับหลายหลายหลาย
ฮะ
หลายครับ
หลายบ่
หลาย
หลายในหลายหยัง
หลายปูกับหอย ที่ทางสีนี่พอดีซะสิ
แต่ปูอ่ะ โอ้ยหมอบแต่นายให้เราไปนี่พี่น้องเอ้ย
เออแหม
หมอบแต่นายครับให้พี่น้องมึงล่ะ
อ้วน
เออพี่น้องครับปลาลงปลาไหลบ่มีติพ่อมื้อนี้เฮา
ไหลบ่ มันนี่มันปู
ปลาไหลบ่เอาแตะปูเฮา
บ่เอาโจมเนี่ยเอาโจมอื่น
โอ้เอาเอาจบนี่บ่ทันได้เอาปลาพี่น้องครับเอาปูซะก่อนเพราะว่าไปใส่เบ็ดเนี่ยไปเอ็ดยูเอ็ดกินแน่พี่น้องเอ้ย
ใส่เบ็ดปลาควานะ
เออสำหรับอันนี้เพิ่นก็มักอยู่แล้วล่ะเพิ่นว่าสำหรับ
ครับเบ็ดปลาควา
อ่า อ่าปูเนาะอันเนาะเป็นได้ครับมักบ่สำหรับปูนี่กินบ่
โอ้ยเรื่องนี้บ่อยากเลยครับ
อยากกินแต่เนี่ย
<laughs> บ่อยากเลย
อยากกินแต่เนี่ยอย่างเดียวนะครับป้าหลานมา
เนี่ยยังเนี่ยยังเนี่ยว่าเด้
เลี้ยงว่า พอสมบูรณ์จัดเนื้อให้กับน้องอันเด้อมื้อนี้
เออเออ
เออจะมาหาปูหาปลาสิอันอันชายชายไม่ชอบเพิ่นว่า
ใส่บ่สอบ
ใช่พ่อชอบอ๋อติดตามกันพี่น้องครับครับเมื่อเดียวคักแน่หลายพี่น้องเลย อันนี้คือภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินเนาะครับเนาะเป็นวิถีชีวิตภูมิปัญญาพี่น้องครับหากินตามฤดูกาลเนาะอันเนาะ
ครับ
สำหรับอ่าการหากินที่ถือว่าเป็นไงครับอันถือว่าสุดยอดบ่เอา
งานครับงาน
อืม
ก็ดีครับเป็นเป็นบ้านดีครับ
แบบบ้านๆนี่
อืม
เอาอีกเบิ่งนี่
อ๋อ คุณนะพี่น้องครับเบิ่งแน่ เอ้ยน้องเอ้ย
พักอันโจมมาเดียวความนะก่อนเดียวความดินี่
ยังล่ะ
กูนี่
อู้อยู่นี่มันน้ำมันตื้นบ่พ่อผมมันเลยบ่มีป่าให้พ่อสมบูรณ์แม่นบ่ครับ
มันอยู่กูแท้
อยู่กุแท้พ่อมาน้ำมันตื้นเนาะ ก็เลยเอ็ดให้พวกปูพวกหยังพี่น้องครับจะมาอยู่น้ำจังซี่พี่น้องครับจะมาลบซ่อนจังซี่
มันอยู่จังได้ปูหลายปานนี้แม่
หืม
ปูกินมันเบิดตัวป่า
มันก็บ่กล้าอยู่แล้ววะติ
เอากล้องมานี่มาเดี๋ยว
ปูลายคักโพดพี่น้องครับนะเบื้องหน้าปูปูคู่หนึ่งพี่น้องครับผมครับ
ว้ายเอาเหมือนเลยเนี่ย
เบื้องหน้า เอาไปใส่เบ็ดได้แน่เอาไปดองเอาไปโอ้ยได้หลายเมนูพี่น้องครับสำหรับปูนี่อันครับว่าพี่น้องฟังนะสำหรับปูเอ็ดได้เมนูอย่างนี้สำหรับนักรีวิวอาหารสำหรับอันนี้เป็นเมนูอย่างไรปกติฐานะเป็นแบบใด
ต้อง ต้องกินกับตำบักหุ่งครับ
มีตำหุง
ครับครับไปนั่นนั่นแหละเอาไปแกงนั่นแหละ
แกง
แกงใส่
ผัดผงกะหรี่ได้บ่
ทั้งว่าน่าสิได้นะครับผม
ผัดกะเพราได้บ่
มันก็พ่อปู
น่าสิ
เออผัดกะเพราปูอ่ะ
ก็น่าสิได้อยู่แล้วครับผม
อืมครับผมครับไม่จะไปแต่กินแต่แต่ตำหุงมันกะถ้ามันเป็นแบบธรรมชาติพ่นนะครับผมครับคือมันแบบพื้นๆผู้ใดกะกินมาแต่โบราณโบราณแล้วมาครับอัน
แม่นครับ
แต่ว่าสำหรับอันนี้เพิ่นจะถนัดในเรื่องของอาหารญี่ปุ่นพี่น้องครับเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นหรือว่าพวกเนื้อพวกอย่างจะถนัดจังสั้น แต่ปูนี่จะไม่ค่อยคล่องไปไหนเนาะอันเนาะ อ่ะพี่น้องครับเอาไปนี่เบิ่งน้ำเต็มถังพอดีละพี่น้องครับเพิ่นเก็บแล้วนี่ก็ได้หอยนี่บ่เอานะพ่อสมบูรณ์เนาะ
บ่บ่บ่
ฟังดังบ่มีอยู่เด้อ
<laughs> อ่าเอาไปไปพี่น้องครับวันนี้
ได้เป็นถังมันอยู่ตัวนี่แม่
ถังอีหลี
นั่งเลียตะทางพี่ครับบัดนี้ ทางพุ่นให้ไปเต้นครับเพิ่นนั่งครับ มานั่งเลียตัวนี้บ้างครับ
ไปบ้านเฮา บ่ได้กินบ่ยอมมื้อนี้ บ่ได้แนวนึงเอาแนวนึง
ข้างไหนล่ะก่อนยังไงอ่ะ
พุ่นน่ะกลาง ถนนพุ่นไป
พี่น้องครับตอนนี้รุ่นน้ำกันพี่น้อง อันนี้ปกติจะมีไม้นะครับผมครับมีไม้ใส่พร้อมแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ใส่ไม้ สอดนะครับผมคือใส่เป็นจับเอาเลยง่ายๆเลย เห็นไหมเออมันดีเนาะโอเค ไปพี่น้องครับวันนี้เฮาลองเบิ้ง เอาได้เลยพี่น้องครับวันนี้พอผม ต้อมข้างหลังพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอน้ำหนาพี่น้องครับในการสอน
ไปทางคุณ
เดี๋ยวผมเบิ้งสอนทั้งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงาเลย คอ
บ่เคยพ่อกันเลยพ่อว่าเราพี่น้องครับว่าปลาไหลกัดพี่น้องเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกผู้ใดถือประกันปลาไหลกัดมื้อนี่ซวยเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับ <laughs> ว่ามันสิบ่ได้มีเอาหมู่บ่เนาะเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเพิ่นว่าพี่น้องครับผู้คนว่าถึก